สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ผมบ่าวโจโจ้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะกาสีพาพี่น้องนะครับมาหาเบิ้งหน่อไม้หวกพี่น้องครับผม หน่อไม้หวกหน่อไม้ป่าของเฮาพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับเนาะจังไดจังไดก็ถ้าเบิ้งทารุ่นพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะหน่อไม้ก็ เกิดอยู่พี่น้องแต่ว่าห้อยคนหักก็หลายหลายพี่น้องครับผมใหม่ๆอยู่ก็มีนะครับเนาะ ก็สิออกมาสวยนะจากน้อยนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ก็หัวก็ว่างพี่น้องจังไดจังไดก็ถ้าเบิ้งทารุ่นพี่น้องครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมาน จังไดก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะก็ไปเบิ้งไปรุ่นกันเลยครับผมหาหน่อไม้นำกันครับผมไปเลยครับ เข้ามากับมาพ่อนะพี่น้อง ขึ้นนอหลายอยู่นะครับเนาะนี่ครับ เป็นนอหวก นี่ครับผม แต่ว่าสิเอานอนี่ไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นอพอดีต้มพี่น้องครับผม เอาจังไดก็เจ็บแต้มแต้มแรกพี่น้องครับผมจัดไปครับ มื่อนี้ก็สิเอาไปบ่หลายพี่น้อง ครับผม มันมัน นอแรกแห้งมันครับ ปลาหน่อไม้ของเราก็สิอู้หลายปลาใหญ่เติมนะครับเนาะ ย่างขึ้นไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ก็สิเอาตาเห็ดแล้วพี่น้องมาใส่ ก็สิได้พอเอาพอต้มพอนะครับมื่อนี้เนาะ อี พี นี้พี่น้อง พออยากพอกินครับผม นี่ครับ นอนหนึ่ง นอพอดีต้มครับผม ออกหลายอยู่ นะครับ เอาไปซ่อมไปนี่ก็ได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง ฝนก็ห้างมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อู้นออบอวบครับผม ยุงก็หลายนะครับเนาะ มันมันครับผม นอนหนึ่งอยู่ในกอเลยพี่น้องนอบักยาวครับผม นอนี่เอาไป เผาซุปนะครับเนาะ โอ้ นอบักใหญ่พี่น้องนี่ครับ มันมัน นอหนึ่งนอบักใหญ่ครับผมนี่ครับ โอ้ นอใหญ่กันนะพี่น้อง อันนี้ดีพี่น้องครับผมพระเจ้าก็เลยไม่เห็น มันมันครับ มีแต่กอหน่อไม้เบิดนะพี่น้องกอหน่อไม้หวกเบิดเลยครับเป็น ปลาหน่อไม้หวกพี่น้อง มันมันครับผม เออพี่น้อง ได้อยู่พี่น้องครับผมนอนอุบวบ นี่ครับมันแนวมันแซ่บด้วยนะ นอนนี่ กระแดงจากน้อยครับผมเอาไว้ก่อน เก็บเต็มครับ มัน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 พี่น้อง หาอยู่หากินก็หละพี่น้องครับผมมัน มาผู้เดียวครับ แม่บ้านไม่ได้มานำนะครับเนาะอีพีนี้นะครับเนาะ นอนนึงครับโอ้นอนนี่มงามปานใดครับเบาก็ได้ เอามาเบิ่งก่อนนี่ครับผม เดี๋ยวมาคือส่ง นอนใหญ่อยู่ก่อน โอ้นอนใหญ่นอนงามอยู่พี่น้องครับผม นี่ครับ เบิ่งครับผมนอน นอนไม่ นอนงามครับ มันมันครับผม อีกนอนหนึงครับ กอเดียวกันแหละพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่านอนนี่มัน นอนน้อยนะครับ เอาไว้ให้เพิ่นขึ้นลำซะ หักข้าวเดียวพี่น้องครับผมได้พออยากพอกินแล้วล่ะ หน่อนึงครับ หืม หน่อไม้หวกกับต้มแซ่บเลยพี่น้อง ผมมักหน่อไม้หวกนะครับบรรดาที่ว่าเอาไปต้ม กินกับตำหุ่งนะพี่น้อง ผมว่ามันแซ่บกว่านะ อีกหน่อนึงครับ หน่อนี่รีดีอยู่ด้วยพี่น้องครับผม นี่ครับ มันมัน เก็บแต้มครับ ครับผมก็หาได้พออยากพอกินแล้วเนาะครับเนาะก็สิอ้วยกลับแล้วพี่น้อง พาพี่พาน้องว่าหาอ้วยกลับไปหารถเนาะครับเนาะ นี่ครับ ได้บักหลายนอแล้วนะครับ แม่บ้านว่าไม่ต้องเอามาหลายท่านครับผม อี พี นี่ เอามาพออยากพอกินพอนะครับเนาะก็ เบิดเราค่อยมาเอาไม้พี่น้องครับผม หน่อไม้มันก็ออกอยู่ตลอดแหละครับผม นี่ครับ ระวังเอา ย่างมาหารถ อีกสองนอครับ เก็บแต้มกันเลย มันมันครับผม อีกนอหนึ่งครับพี่น้อง อุปบยังไง นี่พี่น้องผลงานเราก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ต้มนึ่งแหละพี่น้องเอาไป พออยากพอกินครับผม ไปเบิ้งรอบๆนี้อีกพี่น้องครับผมอยู่ระวังนี่แหละ เพื่อหมานอีกนะครับเนาะ เจ็กนอสองนอครับ นี่พี่น้อง แบบนี้ปล่อยเพิ่นขึ้นลำนะครับเนาะนี่ครับ นอหน่อยครับพี่น้อง ครับผมจังไดจังไดกะคลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็เอาผลงานมาฝากพี่น้องครับผม ก็ได้ หน่อไม้ ไว้ถ่าย ไปเผาไปซุปพี่น้องครับผมนี่ครับ ซุปน้อยๆผมก็สิเอาไปต้มเนาะครับเนาะ นอซุปก็สิเอาซุปสียาวๆแน่พี่น้องนี่ครับ ก็ได้หลายเติบนะครับนะ นี่ครับ จังไหนก็หมานอยู่ดอกพี่น้องครับผม หน่อไม้ก็ออกหลายอยู่พี่น้องครับผมแต่ว่าคนมาหาก็หลายนะครับเนาะ จังไหนจังไหนคลิปนี้ อี พี นี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องก็ได้พออยากพอกินแล้วแหละพี่น้องครับผม ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจโจ้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นั่นก็แล้วกันนะครับเนาะ เมื่อนี้นะครับนะผมก็บ่มีอย่างหลายดอกพี่น้องครับผมก็เอาผลงานฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ผมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ